Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม BTX Anime Battle Royale นะท่านผู้ชมนะเออหรือว่าเกมอ่า Battle Royale นะครับมาใหม่นะครับสไตล์แบบว่าอ่าแนวอนิเมะหน่อยๆนะท่านผู้ชมนะเออลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เปิดให้เล่นในส่วนของ store ไทยไปที่เรียบร้อยทั้ง iOS Android นะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะนี้รูปแบบก็จะเป็นแบบแนวอ่าสาวอนิเมะนะฮะท่านผู้ชมนะเออ Battle Royale นะฮะท่านผู้ชมเออไปโหลดเล่นกันได้นะครับนี่ลงมาแล้วนะครับโอ้โหสาว maid ซะด้วยคนดูอ่าตอนนี้ผมไม่ได้ยังไม่ได้เปิดเสียงนะท่านผู้ชมนะนี่มาแล้วว่าโอเค ปืนมาแล้ว ว้าวโอ้โหภาพโคตรสวยคนดูเอาว่ะเอาเปิดกระเป๋าก่อนดิ อ๋อมันให้มากล่องตรงนี้นะท่านผู้ชมนะนี่เป็นเป็นแบบ tutorial อยู่นะฮะท่านผู้ชมนะโอเคเก็บปืนมาแล้ว หยออันนี้อะไรอ่ะ อ๋อใช้เพชรโอเคอันนี้โซนกำลังบีบเข้ามานะครับท่านผู้ชมนะเออลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไม่กินสเปคเยอะนะครับท่านผู้ชมนี้อันนี้ผมปรับอ่าในส่วนของ อ่ากราฟิกนะครับให้เป็นแบบ high หมดเลยนะท่านผู้ชมนะนี่ X ตรง Extreme ทุกอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่ โอเค very good ไปลุย ดาเปเกเบอร์อะไรกันนะ ไปดิโอเคแถบปืนยิงโอเค ping อ๋อสามสิบกว่าๆนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมหาศัตรูวิ่งเออตอนนี้กดปุ่มวิ่งนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บกระโดด โอเค ไหนศัตรูอยู่ไหนนี่ มาว่ะมาว่ะเว้ยมดมดขึ้นจอ มาเดินดูก่อนครับตอนนี้วงกำลังบีบนะท่านผู้ชมนะโอ้นั่นไงมาแล้วตัวหนึ่ง เอาดิสวยลากหัวคมๆครับ very good วิ่งไปดูฮะ โอเคมันเก็บของแบบ auto ด้วยนี่หว่า มาดิมาดิ ขึ้น scope ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะโอเคที่ต่อไปนะครับไปฝั่งนู้นเฮ้ย โอเคแตกหนึ่งสวยพี่สวยหลัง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  เอาดิเอาดิเอ้ยเอ้ย อยากลงไวทิกเกอร์เลยคนดู มาว่ามาว่ากระโดดไปฮะ โอเคไม่มีของตัวนี้นะครับโอเคเรียบร้อยขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ โว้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  เอ้ยอันนี้เมื่อกี้อะไรอ๋อติดไอพ่นขึ้นไปได้ว่ะนึกว่า Fortnite นะท่านผู้ชมนะโอ้โคตรเท่ เอาดิ อือเรียบร้อยครับ มาเหลือกี่ตัว โอเคไปฝั่งนู้นนะครับ ใช้ไอพ่นนั่งไปนะฮะท่านผู้ชมนะ ย่อลงมาแล้วอือ โอ้เป็น escape หลบหนีได้นะครับตรงนี้นะฮะโอ้โหโคตรีโคตรึงอ่ะเอาเรื่องจัดจัด เอาละ ไปกันต่อ The Big First มาชนะ Very good Continue ครับ โอเค มีอะไรเว้ยตรงนี้ โอเค อ่า Continue ต่อเลยครับ คนดูนะ ไป let's go Equip ก่อน โอเค Fighting Match เอาอีกแล้ว ยังไม่ทันได้กดเลยทำไมมันนั่นไปไวจังเลยวะเฮ้ย What the heck มาดิครับ มาดิครับ Join match มาแล้วคนดู โอเค เฮ้ย รอบนี้ได้เล่นเป็นตัวผู้ชายว่ะคนดูโคตรเท่โคตรเอา เดี๋ยวผม โอ้ออกไม่ได้ด้วย โอเค โอเค ออกมาก่อน เดี๋ยวผมก็กดเล่นต่อนะ ผมขอไปปรับตั้ง อ่ากราฟิกก่อนนะฮะท่านผู้ชมนี้ อันนี้เป็นหน้าหน้าตาล็อบบี้แล้วนะท่านผู้ชมนะ โอเค โอ้เราปรับเสียงเพลงได้ไหมวะเนี่ย Basic อ๋อ นี่ไง music โอเค อ่า รู้เรื่องมาคนดู อันนี้เป็นหน้าตาล็อบบี้นะท่านผู้ชมนะ เออ เราเลือกตัวได้ไหมคนดูไม่ได้ โอเค เอาตัวนี้ลงไปลองดูสักรอบหนึ่งแล้วกัน โอเค join match เลยฮะ โกเท มาเว้ย มาเว้ย ไปลุย ดูตัวตรงนี้ โอเค เอฟเฟก very good โอเค โดดเลยฮะ โอ้โห ลงมาแล้ว บ้ากะ ไปเว้ย โอเค นี่ มีปืนโหดอยู่นะคนดูนะ มันให้เราไปตรงไหนจุดไหนตรงนี้เหรอ โรยโรยไอ้นี่ลงขึ้นไปนะครับคนดูเฮ้ย อย่างก็ Fortnite อ่ะคนดูเอาอ่ะ เฮ้ยปืน โอเคได้เพชรมาแล้ว นู่นมีตัวอยู่นู้นนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมลิงเดี๋ยวผมเปิดไอ้นี่ก่อน trigger ก่อน ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวสลับสลับด้านก่อน ผมไม่ถนัดนะต้องอย่างนี้ ไป วู้ฮู้ มีมีแอร์ล่มด้วยนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย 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 เอาดิ สวยสวยสวยแตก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 คนดู ไหนตรงไหนอีก โอเคไม่มีแล้วตรงนี้ นี่ใช้ยาได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ นึกว่า Fortnite นะนี่วิ่งครับ เย้โอเคจุดหลบหนีตรงนี้นะครับ escape เรา จริงๆเราจะอยู่ยิงไก่พวกนั้นก็ได้นะครับในแมปนะ วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย ปึ๊บหลบหนีครับอีกสิบวิได้ออก แบบบีเกม <coughs> เอาเว้ยเอาเว้ย สวยครับพี่ เอาจัดเอาจัด ไปฮะทีนี้ แล้วเบเกเบอร์โอเค continue ออกมาครับโอ้โหมีระบบ rank ด้วยนะเกมนี้นะคน ดู
What's life without a little danger, right?
เอาเรื่องกันจัด <coughs> โอ้เล่นตัวอื่นนะครับท่านผู้ชมนะมีตัวอื่นให้เล่นด้วย <coughs> โอเค ไปครับ นี่โอ้รอบนี้ตัวแบบเท่เลยนะคนดูตัวนี้นะท่านผู้ชม นี่เอาอ่ะ สวยจัดสวยจัดคนดู เอาว่ะมาดิ <coughs> เย้ ไปฮะ อันนี้เรารออ่าโดดลงนะท่านผู้ชม สวยโอ้โหตัวนี้ลงมาแล้วสาวน้อยอนิเมะ โอ้ยมีปราสาทตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ โคตรเท่ ลงเลยเด็กคนดูตรงนี้แหละเราลงปราสาทนี่แหละ ปราสาทในประเทศไทยหรือเปล่า เฮ้ยมีของตรงนู้นโอเค วิ่งไปก่อนฮะ ภาพใช้ได้อยู่นะนี่คนดูเกมนี้ เนี่ยสีสีเหลืองน่าจะโหดกว่านะคนดูผมคิดว่า มาดิครับไปโดด อุ้ย ได้ยินเสียงปืนอยู่แถวนี้นะครับไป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  กระโดดดูก่อน สวยนี่ไงนี่ไงเจอตัวแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ย สวยแตกแตกแตก สวยแตกสองโอ้โหคนดูโคตรตึง ไปฮะมุมนั้น ปึ๊บ โอเค very good อุ้ยได้ Uzi สีนี้ด้วย ไอ้นี่ดีกว่า Uzi ม่วงเรามีแล้วนี่หว่า โอเคมันเก็บของ auto มาอยู่แล้วนะครับคนดูนะใช้ยาก่อน โอ้ map ใหญ่อยู่นะคนดูบอกเลยนั่นไงมีตัวนึง อุ้ย Uzi ไก่กาอาราเรียคนดู สวยเรียบร้อย <coughs> แตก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  ไปฮะ วู้ฮู้ ไหนตรงไหนต่อโอเคฝั่งนู้น มันให้เราไปไหนเนี่ยมันมีจุดหลบหนีตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะสี่ร้อยกว่า จริงๆเราเราไม่ต้องยิงจนจบแมปก็ได้นะเราหลบหนีออกได้นะครับท่านผู้ชม เอาเว้ยเอาเว้ย บุ๋ง อันนี้อะไรอ่ะ นี่จุดหลบหนีอยู่นู่นนะครับท่านผู้ชม โอ้ใช่ไอ้พ่นได้ด้วยเหรอโคตรเท่เลยอ่ะ ชึบ อุ้ย มีคนยิงมีคนยิง อันไง เอาดิสวยแตกแตกแตก มาดิมาดิ สวย สวยเรียบร้อยครับโอ้โหแตกสอง
It's just survival.
ใช้ยาก่อน ยิงสามสิบกว่าเองนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ โอเค very good นี่กดปุ่มวิ่งไวนะ จริงๆเราไปหนีได้นะฝั่งนู้นนะครับแต่ผมแบบอุ๊ย ผมหลบอยู่ในนี้ก่อน สวย สวย แตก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 
You picked the wrong target today.
เว้ย เอาดิเอาดิ โอ้ โอ้โคตรเดือดเมื่อกี้นี้ เดือดจัดเดือดจัดคนดูอันนี้เรากำลังจะลงเกิดนะครับมันลงเกิดได้นี่หว่าเราจะหนีออกก็ได้หรือเราจะเอ่อเล่นต่อก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ยสไตล์อนิเมะของจริง Battle Royale นะฮะรอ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 ลงรอลง เย้ มาแล้วลงมาในวงแล้วหุง พุ่งไปด้านหน้าก่อนนะครับ Very good มุมนั้นเลย ตกน้ำตุยไหมวะนี่ โอเคตกน้ำไม่ตุยเฮ้ยลงมาแล้วเตะได้ว่ะโคตรเท่ โคตรโหด วิ่งไปก่อนฮะ นี่มีของอยู่ตรงนี้โอเคสวย Very nice bro โอเค ไปครับวิ่งออกไปทีนี้ เราฆ่าไปหกนี่มาเมื่อกี้นี้ เราออกได้นะ escape ออกตรงนี้ได้นะครับ ไป สิบกว่าวินะครับโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวเกม BTX Anime Battle Royale นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นแนว Battle Royale สไตล์อนิเมะนะท่านผู้ชมเออมีให้เล่นทาง iOS Android นะฮะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า